คุณอนุคุณอนุดิษฐ์คะจากกรณีที่ทางโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาแถลงข่าวว่าทางกรรมการของพรรคเนี่ยได้มีบทลงโทษสมาชิกทั้งสี่คนให้พ้นสมาชิกภาพไปแล้วเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการตัดตอนเพื่อที่จะไม่ให้มีการสาวโยงถึงผู้ที่อยู่ในตำแหน่งใหญ่โตหรือเปล่าคะ
ครับอย่างนี้ครับพรรคเพื่อไทยมองนะครับว่าในการขับสมาชิกของพรรคออกไปทั้งสี่คนนั้นเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นผู้ที่มีส่วนรู้เห็นในระดับล่างเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าทั้งสี่คนที่โดนขับออกเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะมีศักยภาพในการที่จะทำให้เกิดการทุจริต
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างมโหฬารในกรุงเทพมหานครได้ถึงสองร้อยกว่าชุมชนนะครับ
ค่ะ ก็คือมองว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยต้องมีปลาตัวใหญ่แน่นอนแต่ทั้งสี่ท่านนี่น่าจะยังเป็นเพียงแค่ปลาซิวปลาสร้อยเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับเพราะว่าอย่างนี้นะครับในข้อสังเกตง่ายๆเลยเนี่ยที่ที่จะชี้ประเด็นให้เห็นเนี่ยนะครับในกรณีของสี่สขเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถที่จะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทำให้ท่านผู้อำนวยการเขตเนี่ยนะครับซึ่งเป็นข้าราชการระดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่เก้า เนี่ยลงนามในหนังสือว่ามีการประชาคมได้เลย
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ในส่วนของผู้อำนวยการเขตที่ลงนามไปนั้นเนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันไม่มีการประชาคมจริง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่า ในระดับที่ทำให้ข้าราชการระดับ สี่เก้า เนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะลงนามใน เอกสารทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ถูกต้องได้เนี่ยคนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีระดับซึ่งสามารถทำให้ข้าราชการระดับรองอธิบดีกลัวได้ครับพูดง่ายๆ
อืม ค่ะ ค่ะ คุณอนุดิษฐ์คะมองว่าในในในการในการที่จะมีการตรวจสอบและมีบทลงโทษครั้งนี้เนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า มีการตรวจสอบพบเพียงแค่สองเขตคือเขตบางกะปิและเขตบางพลัดเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยจากการตรวจสอบของคุณอนุดิษฐ์นี่มองว่าน่าจะมีเขตอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
ครับวันนี้ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับมีการดำเนินกิจกรรมลักษณะเดียวกันทำให้เกิดการอนุมัติโครงการเนี่ยถึงสองร้อยสี่ชุมชน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับซึ่ง อยู่ในสิบสองเขตปกครองของกรุงเทพมหานครและทุกอย่างเป็นแพทเทิร์นเดียวกันทั้งหมด
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจึงชี้ประเด็นชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามีการทุจริตเนี่ยครอบคลุมทั้งสิบสองเขต
ค่ะ
แต่การตรวจสอบของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกลับชี้เป้าไปเฉพาะจุดที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเปิดเผยต่อสื่อมวลชนเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันสะท้อนภาพบางอย่างครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ มีความจริงใจหรอกครับในการที่จะแก้ไขปัญหาและก็พยายามที่จะเอาคนที่กระทำผิดเนี่ยมาลงโทษ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้ค่ะคุณอนุดิษฐ์คะในในส่วนที่มีการมีบทลงโทษให้กับทั้งสี่ท่านแล้วเนี่ย ถ้ามองไปที่กรณีของคุณกอบศักดิ์สภาวสุซึ่งก็เรียกว่าเป็นสสของพรรคเหมือนกันแต่ก็ ที่ผ่านมาก็เจอบทลงโทษเพียงแค่การลาออกจากการเป็นประธานของโครงการซึ่งปัจจุบันก็ยังคงดำรงตำแหน่งของการเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่เช่นเดิมตรงนี้มองว่ายังไงคะ
ก็ตรงนี้แหละครับที่เป็นสิ่งซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยควรจะทบทวน เพราะเรื่องนี้เนี่ยสังคมก็รับทราบตัวพรรคประชาธิปัตย์เองก็ยอมรับว่ามันมีการทุจริต เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการที่ปล่อยให้โครงการซึ่งมีมูลค่ามหาศาลมีเงินที่ถูกใช้จ่ายไปแล้วกว่า
ค่ะ
ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยแล้วปล่อยให้มีการทุจริตกระจายกันไปทั่วประเทศเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
ความรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วครับสำหรับผู้ที่เป็น
ค่ะ
นักการเมืองที่ดูแลกำกับเนี่ยจะต้องแสดงอย่างหนึ่งอย่างใดวันนี้แสดงออกไปก็เป็นการแค่ลาออกจากประธานบอร์ดแต่ในข้อเท็จจริงนะครับถ้าเป็นการแสดงออกทางการเมืองอย่างถูกต้องรับผิดชอบกันอย่างจริงจังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่รองนายกเนี่ยท่านท่านรองนายกกอบศักดิ์ก็ไม่ควรจะดำรงตำแหน่งตรงนี้หรอกครับ
ค่ะ ทีนี้ค่ะในเรื่องของการทุจริตโครงการดังกล่าวเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีการพลิกเกมโกงที่แยบยลมากขึ้นอย่าง ดิฉันมีโอกาสได้คุยกับคุณจุติพงศ์ซึ่งก็ติดตามเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่ากรณีของจังหวัดลพบุรีเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยในเรื่องของโครงการดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีการผ่านเรื่องมาทางองค์กรท้องถิ่นไม่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสำนักงานสำนักพัฒนาชุมชนอำเภอหรือจังหวัดแต่กรณีของที่ที่ลพบุรีเนี่ยเป็นการผ่านไปทางพื้นที่เขตการศึกษาโดยการทำประชาคมให้ประชาชนเนี่ยเห็นด้วยกับการที่จะมีตู้น้ำดื่มเพื่อว่านักเรียนเนี่ยจะได้นักเรียนที่เล่นกีฬาก็จะได้มีการใช้ตรงตรงนี้ค่ะในการพลิกแพลงเกมโกงของบุคคลที่เข้ามาในโครงการชุมชนพอเพียงเนี่ยทางฝ่ายคุณอนุดิษฐ์ที่ที่เดินเรื่องในการตรวจสอบอยู่คิดว่าจะต้องเดินเรื่องยังไงต่อถึงจะตามเกมเหล่านี้ได้ทัน
ครับวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับก็ตรวจสอบรายละเอียดพบคล้ายกับที่ทาง
ค่ะ
ผู้ทางสื่อมวลชนได้ไปขุดคุยกันมานะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เองก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่พยายามที่จะ แสวงหาผลประโยชน์กันในกลุ่มของผลประโยชน์ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามันต้องเป็นระดับของการดำเนินนโยบายครับเพราะว่าตัวที่ผู้ดำเนินรายการได้พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยในระดับนโยบายเท่านั้นครับถึงจะมีการสั่งการให้มีการดำเนินการลักษณะดังกล่าวได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะก็เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะซึ่งตอนนี้ก็ทางคุณอนุดิษฐ์เองก็มีการเปิดศูนย์ปราบโกงสปกสี่ศูนย์หนึ่งแล้วนะคะ
ใช่ครับวันพรุ่งนี้ก็
ซึ่งก็เชื่อว่าจะเดินเครื่องในการตรวจสอบเรื่องนี้กันต่อไปนะคะทราบว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
ตอนนี้หายป่วยดีแล้วไหมคะ
ก็ ตอนนี้หายป่วยดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็พร้อมที่จะลุยต่อครับในการที่จะจับหรือปราบนะครับการโกงและการทุจริตต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทางสถานีประชาชนต้องการที่จะขอข้อมูลในเรื่องของทุจริตโครงการชุมชนพอเพียงต่อไปก็เรียนรบกวนคุณอนุดิษฐ์อีกครั้งนะคะ
ครับด้วยความยินดี
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณอนุดิษฐ์นาครทรรพนะคะ สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย